สวัสดีกันตอนเช้าๆครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจ ชาวทุ่งท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับเอาเช้านี้บ่มีหยังหลายพี่น้องเอาบรรยากาศบ้านทงมาฝากพี่ฝากน้องเนาะนะครับนะแดดกำลังสิออกเมื่อคืนฝนตกพี่น้องนะครับ ส่งผลในพืชผักเข้ากับเขียวชอุ่มพุ่มสวัย <laughs> ดอกไม้กำลังงามนะครับมีเสียงนกเสียง หนูเสียงอีหยังนะครับอันนี้อยู่กับธรรมชาติจริงๆนะครับพี่น้องเราอยู่กับธรรมชาติจริงๆนะครับ บ่วุ่นบ่วาย แต่เก่าเคยอยู่ในบ้านอยู่กลางบ้านนะครับตื่นเช้ามาจากเสียงรถเสียงล่าจากเสียงดาก็มี หาแลนอ้อมเฮือนก็มี <laughs> แต่ออกมาอยู่นี่นะครับ สุขภาพกายดีสุขภาพจิตดีนะครับพี่น้องนะครับอยู่กับพืชกับผักอยู่กับ อากาศที่สดชื่นสดชื่นยามมื้อเช้านะครับ นะพาพี่น้องเลาะ จักหน่อยนะครับเอาบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องช่วงเช้าๆเนาะพี่น้องเนาะนะครับ นอกจากจะดื่มด่ำกับบรรยากาศที่เป็นแบบลูกทุ่งลูกทุ่งบ้านทุ่งบ้านทุ่งอะไรนะครับพี่น้องนะครับ ยังดื่มด่ำกับสีสันของดอกไม้นะครับนี่ ยายแก้วเอามาปลูก มีดอกไม้ไปเบิดทุกหม่องพี่น้องนะครับ อ่ะเงาะของเฮาก็กำลังติดหมากนะครับพี่น้อง ช่วงแรกอาจจะบ่ดกปานใดช่วงแรกอาจจะบ่ดกปานใด เดี๋ยวพาพี่น้องย่างโอ้เสียงฟ้าฮ้องพี่น้องมันจะบ่ใส่อีกอยู่บ่มื้อนี้ เพราะเมื่อคืนก็โป้ยมาขึ้นเอาคะน้ากำลังงามพี่น้องครับเมื่อวานตัดขายยายแก้วตัดขายไปได้เงินเป็นร้อยนะครับ คะน้านะครับเอาคะน้านาแล้งก็เป็นประมาณนี้พี่น้องนะครับ อาจจะบ่อวบบ่ขาวบ่หยังคักปานใดแต่ว่าเฮาก็ <coughs> มีกินตลอดนะครับมีกินตลอดนะครับนี่ นะครับเป็นผักคะน้าที่ปลูกไว้นะครับ ยายแก้วตัดเมื่อวาน แฟนคลับเขาจะมาเยี่ยมมาเล่นนำได้ผู้ละ30-40 บาทนะครับมันบ่หลายนะครับ สดชื่นสดชื่นโอ้เสียงฟ้าฮ้องพี่น้อง ผุ่นห้องทั้งผุ่นห้องทั้งแต่เป็นตก คาดว่าจะตกอยู่ดอกเนาะจะมาอยู่ดอกนะครับนะ พาพี่น้องย่างเลาะ อ้อมแอม เอาบรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับ แดดกำลังออกพี่น้องเดี๋ยวจะไป เกลือไก่ไปให้อาหารไก่นะครับช่วงเช้านะครับ แต่ออกมาอยู่นี่ 3-4 ปีนี่รู้สึกว่า ร่างกายสดชื่นดีพี่น้องบ่เจ็บบ่ไข้บ่ปวดสุขภาพจิตก็ดีนะครับ มีงานเฮ็ดตลอดเนาะบ่คืออยู่กลางบ้าน นะบ่วุ่นบ่วายกับไผ นะครับชีวิตบ้านปลายส่วนใหญ่ก็จะมักใจจังซี่แหละมักอยู่สงบสงบอยู่เงียบๆเนี่ยเนาะ ครับบ่วุ่นบ่วายบ่ แล่นน้ำสีแสงต่างๆบ่แล่นน้ำแสงสีบ่แล่นน้ำโลกสีวิไล ไปแบบง่ายๆอยู่แบบง่ายๆนะครับพี่น้อง ครับ เพราะว่าแล่นมาขวานชีวิตแล้วนะครับกับโลกสีวิไล แต่สุดท้ายก็เป็นความสุขที่จอมปลอมนะครับ บางเทื่อเฮาก็ไปหลงเพลิดเพลินกับคำย่องคำย่อของคนอื่นนะครับ บางทีบางเทื่อก็ย่องย่อจนเกินเหตุเกินจริงนะฮะ เฮาบ่มักจังซั่นเนาะเฮามักอยู่กับความเป็นจริงนะครับ พ่อใหญ่น่ะแล้วก็อยู่ความเป็นจริงคือกันเพิ่นยามมื้อเช้าเราเอามักถั่วเอามัก แตงเอามัก ผลไม้รากไม้แล้วเขาไปขายนะครับถามแล้วก็โอ้สบายมีความสุขว่าซั่นเฮ็ดโคกหนองนาอยู่บ้านเฮ็ดโคกหนองนาอยู่ทง นอน ทงมาหลายปีแล้วมีความสุขแล้ววะ นะครับ ชีวิตบั้นปลายของแต่ละคนก็ประมาณนี้แหละครับพี่น้องนะครับบ่ หวือหวาเนาะอันนี้ก็แล้วแต่เฮาสิเลือกเอาว่าเฮาสิอยู่จังใด ผู้ละคนก็มักโลดโผนโจนทะยานมักสีมักแสง แต่ผู้ลางคนก็อยู่แบบง่ายๆคือชาวทุ่งก็มักง่ายๆสิครับบ่ บุญบ่ไหวก็ไปมีหยังก็กินนะครับ ปลูกผักปลูกหญ้าเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนกินไปเนาะนะครับ อยู่กับผักกับหญ้าอยู่กับดินกับหญ้านะครับสบายใจดี จะสร้างหนี้ก็เป็นพ่อ <laughs> บรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับพี่น้อง หลังบ้านเขาก็มีป่านะครับมีป่ามีสระน้ำนะครับ คันมีน้ำถึงไฟถึงมันก็พออยู่อยู่หรอกนะครับพออยู่อยู่ พาเดินเลาะสักหน่อย นะครับตื่นขึ้นมาชีวิตมีอย่างไรเลยพี่น้องนะครับเฮ็ดให้ง่ายก็ง่ายเฮ็ดให้ยากก็ยากเนี่ย เบิ่งส่งเฮ็ดให้มันยากแล้วก็ยากหลาย เฮ็ดให้ง่ายก็ง่าย โอ้หมากดกเถอะ ละมุดพี่น้องกำลังเป็นหมาก ตื่นเช้ามาก็เลาะๆเล็บๆอยู่กับผลผลิตของหัวของสวนนี่แหละนะครับเห็นแล้วก็สบายใจชื่นใจ นะครับอิ่มอกอิ่มใจโอ้ปลูกเราก็ได้กินเนาะเพราะว่า นะครับเพราะว่า 80% ของการดำรงชีพของเราก็คือการกินนะครับอันอื่นเป็นเพียงองค์ประกอบ แต่การกินอาหารนี่คือ 70-80% เลยเป็นองค์ประกอบหลักเป็นตัวหลักนะครับ เพราะว่าหลายคนก็บอกว่าคันบ่มีการกินคันบ่กินบ่อยู่บ่กินบ่เฮ็ดหัวบ่ได้แต่นอนขาขึ้นห่างอยู่เบิดมื้อก็ได้จังซั่น อันนี้ก็ย้อนว่าต้องกินต้องปากท้องหิวเป็น ก็เลยต้องเฮ็ดนะครับก็เลยต้องเฮ็ดต้องบืนนะ เว้าแล้วก็ได้อีกแล้วพี่น้อง ละมุดสุกนะครับ ได้กินเลยเด้นี่ ล้างล้างล้างคายขี้ดินจักหน่อย นะครับ อยู่ง่ายกินง่ายพี่น้อง ลองมาดู หวาน แซ่บ หลายท่านอาจจะอิจฉา <laughs> คักแท้ชาวทุ่งวะ สมชื่อพี่น้อง ชาวทุ่ง <laughs> ขวัญใจชาวทุ่ง ระวังเม็ดมันคาคอ มีแต่หน่วยใหญ่พี่น้อง สุกเฮาก็กิน กำลังขึ้นเป็นหมากอ่อนให้อีก พุ้น หมากกำลังดกเลย นอกนั้นน่ะพืชผักสวนครัวเฮาพี่น้อง ตื่นมากับข้าวบัดนี้นะครับ ก็บอกไปแล้วว่า 70-80% ของการดำรงชีพคือการกินนะครับ ฉะนั้นกับข้าวจึงเป็นหลักอีกตัวหนึ่งนะครับ เฮาก็มีพืชกับข้าวด้วยบัดนี้ พืชอาหาร พริก ผักต่างๆ นะครับ อ่ะ กำลังดอกพี่น้อง เดี๋ยวก็ได้กินอีก เขือพวง เอาไปต้มจิ้มแจ่วก็ได้นะครับ หรือจะซุป หรือจะไปนึ่งใส่ปลา หรือจะไปประกอบอาหารอย่างอื่น น้ำพริกกะปิก็ได้ เป็นพืช <coughs> เป็นพืชผักสมุนไพรอีกชนิดหนึ่งครับ นี่ก็ละมุดของเรานะครับ ละมุดเนี่ยปลูกไว้ทุกหม่องทุกมุมนะครับพี่น้อง เพราะว่าเป็นผู้มัก ยายแก้วแฟมิลี่เรามักหมากละมุด แต่เรามาหดสวนเมื่อยๆ ไปพ้อละมุดสุกสองสามหน่วย ดึกเข้าไป โอ้ มีแฮงซูซ่า หด หาบน้ำหดสวนตัว นอกจากนั้นก็มีหมากม่วง หมากม่วงนะครับ ซึ่งก็ปลูกไว้หลายพันธุ์นะครับ ที่เห็นตูบตัวขอบแต่แกก็คือซุ้มนั่งตกปลานะครับ พื้นที่ 12 ไร่นะครับ พี่น้อง ใช้ให้คุ้มค่าเลยนะครับ ใช้คุ้มค่า 12 ไร่นะ <coughs> คลิปนี้ที่นี่ก็เนาะพี่น้องเนาะนะครับ คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่ ฝากกดติดตาม ฝากไลค์ ฝากแชร์คือเก่านั่นล่ะนะครับพี่น้อง ขอบคุณแฟนคลับที่ยังอยู่นำกันไปตลอดเนาะ หลังๆ นี่อาจจะค่อนข้างยากนะเจ้าหน่อย อาจจะบ่ได้มาเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ให้เบิ่ง จะมีโอกาสเดี๋ยวก็จะมานั่นให้พี่ให้น้องเบิ่งคือเก่านะครับ สำหรับปุ๋ยเปื่อยเฮากะ ตัวใดเปลี่ยนเฮากะใส่ ตัวใดบ่ทันเปลี่ยนเฮากะบ่มไปเรื่อยๆ นะครับ คลิปนี้เท่านี้ สวัสดีครับ